การรับรองมาตรฐาน การรับรองมาตรฐาน มีสองแบบคือแบบปกติแบบพวกเรามาฟังวันนี้กับแบบโดดเด่นแบบโดดเด่นดิฉันไม่พูดถึงเดี๋ยวผอ.จะมาพูดตอนบ่ายนะคะโอเค ทีนี้การรับรองการคำนวณผลการประเมินเนี่ยนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะมีตัวบ่งชี้มีสามแบบพื้นฐานอัตลักษณ์กับมาตรการส่งเสริมนะคะ พื้นฐานแปดสิบอัตลักษณ์สิบมาตรการส่งเสริมสิบนะคะอัตลักษณ์กับมาตรการส่งเสริมคือขึ้นอยู่กับ nature ของสถานศึกษานะคะ เราดูคะแนนช่วงคะแนนนะคะถ้าห้าคะแนนพวกนี้เป็นระดับคุณภาพอันนี้บอกเอาไว้แล้วสิบคะแนนเป็นยังไงยี่สิบคะแนนเป็นยังไงนะคะเราบอกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือทั้งหมดร้อยคะแนนนะคะคะแนนทั้งหมดร้อยคะแนนถ้าอาจารย์คะแนนรวมของอาจารย์ได้เก้าสิบถึงร้อยโรงเรียนของอาจารย์ก็ได้ระดับคุณภาพดีมาก นะคะถ้าได้สูงถึงสี่สิบเก้าก็ต้องปรับปรุงเร่งด่วนอันนี้คือคือคะแนนรวมนะคะแต่ถามว่า ผ่านอย่างไร นะคะ รับรองมาตรฐานอย่างไรรับรองมาตรฐานคือทั้งโลกทั้งคะแนนร้อยคะแนนเนี่ยจะต้องได้ตั้งแต่แปดสิบคะแนนขึ้นไป นะคะแปดสิบคะแนน อยู่ในระดับไหนคะแปดสิบคะแนนอยู่ในระดับดีใช่ไหมคะตรงกลางของดีซะด้วยซ้ำนะเราไม่ได้โหดเลยนะนะเอาแค่ระดับตรงกลางของระดับดี อาจารย์ก็โอเคแล้วหนึ่งนะแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ต้องมีสิบตัวบ่งชี้จากสิบสองตัวบ่งชี้ ที่อยู่ในระดับดีขึ้นไป เพราะฉะนั้นสองตัวบ่งชี้ อยู่ในระดับ ต้องปรับปรุงได้ไหม ไม่ได้ สองตัวบ่งชี้นั้นอยู่ในระดับพอใช้ได้ แต่ถ้ามีตัวบ่งชี้ที่อยู่ในระดับต้องปรับปรุงกับต้องปรับปรุงเร่งด่วน ไม่ผ่านต้องมารับการประเมินใหม่ภายในเวลาที่เรากำหนดให้เพราะฉะนั้นถ้าใคร มีปัญหาเรื่องตัวบ่งชี้มาตรฐานที่ห้าอาจารย์ทำแค่พอใช้ นะมันก็ได้เพราะเราอบให้มีพอใช้ได้สองตัวแต่ คะแนนรวมทั้งหมดอาจจะต้องเกินแปดสิบนะนะก็เอาไอ้โน่นไปช่วยนี่มันก็ได้ทั้งนั้นนะคะ โอเค แต่ถ้าเผื่อว่า โรงเรียนของอาจารย์เป็นโรงเรียนเปิดใหม่ ไม่มีผลโอเน็ตปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีค่าเฉลี่ยเราก็ให้ประเมินแค่สิบเอ็ดตัวบ่งชี้อันนี้โรงเรียนแถวนี้คงไม่มีถ้ามีเดี๋ยวมาคุยกันนะคะ